เป็นยังไง
ฮัล
ฮัลโหล
โหลเช้านี้ทำไมอากาศครึ้มนะคะพ่อ
ใกล้ฝนจะลงแล้วครับท่านผู้ชม
ฝนจะตก
อันนี้เรายินดีนำเสนอ
วันนี้เราทำอะไรควบแน่น
ควบแน่น
มะนาว
มะนาวมะปี๊ดส้มซ่า
ส้มซ่า แล้วก็มะกอกน้ำ
กอกน้ำนี่ครับมะกอกน้ำ สำเร็จแล้ว
แล้วออกใบแล้ว
ออกออกใบแล้วครับท่านผู้ชม
ไหนดูไอ้นั่นสิ
อะไรอ่ะ
มะนาว
มะนาวโอ้โหมะนาวยินดีนำเสนอครับดู
นั่น
นี่ครับ
ออกรากด้วย
ออกรากแล้วด้วยนี่ใบ
ใบแตกใบอ่อน
แตกใบอ่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปลงกระถางใหม่
อ่า
ปลูกใหญ่เลย
อ่าไหนลองเปิดดูส้มซ่าสิ ในถุงอ่ะ
อ่าก่อนเดี๋ยวก่อนดูมะปี๊ดก่อน
เปิดหรือยัง อ้าวดูมะปี๊ดก่อนเนอะอ๋อ
มะปี๊ดนี่ก็เห็นไหม
อ่ามะปี๊ดก็สำ
ก็ออกดอกหมดแล้วทำสามกิ่งติดสามกิ่งเลย
สำเร็จ
สำเร็จ
อ้าว ดูส้มซ่าสิ จะสวยงามไหม
ดูพระเอกของเราวันนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่า สำลิดผลไหม เนี่ยวิธีทำนะครับถุงครอบไว้
ถุงตรง
มัดไว้นานแล้วนะ เลยทำสามกิ่งครับอ่า
อ้าว
โอ้โห แตกยอดหมดเลย
อืม เอ๊ะ อันนั้นติดไหมนะ
ไอ้นี่ไม่น่าจะติดได้สองกิ่ง
อืม ไว้สองกิ่ง
ก็ถือว่าสำเร็จนะครับอ้อก็จะเป็นว่าต่อไปเราต้องทำแล้ว ต้องทำแบบนี้แล้วไม่ต้องไปตอนแล้ว ได้ดีด้วยนี่ส้มซ่าครับท่านผู้ชม โอ้โหงามมากยอดงามสวยงาม มีความสุขครับ <laughs> การดูแลสุขภาพแบบนี้ด้วยแหละครับท่านผู้ชม
ธรรมะ
ธรรมชาติ
ชาติบำบัด
พรุ่งนี้จะต้องไป พบหมออีกแล้วครับ <laughs> เข็มที่สิบเอ็ดครับพรุ่งนี้
อ่าฮะ
ขอบคุณครับการติดตามชมสวัสดีครับ